คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู Preview Patch Update ที่จะ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้กันครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ผมบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะว่า route การอัป patch 7บาปของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยกลับมาเป็นปกติอีกครั้งครับ เพราะเดือนที่ผ่านมานะครับตลอดตุลาคมเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับมันมีตัวละครใหม่ Update เข้ามาเป็นพาเลทแบบไม่มีหยุดพักเลยนะครับ ตอนนี้มันก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ ซึ่งแน่นอนสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์พักผ่อนแล้วเพื่อนๆ เราสามารถ gen เพชรได้เต็มที่ครับ แต่บอกเลยว่าเวลาพักเนี่ยไม่นานครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้านะครับ collabo เนี่ยมันก็จะมาแล้วนะครับสำหรับ collabo rerun KOF นะ ก็เดี๋ยวเราไปดู preview patch Update ของวันนี้กันเลยครับ นี่เลยครับ แจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ 2 เดือน 11 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่าย2ครึ่งเป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนเวลาเที่ยงครึ่งด้วยนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายนะ ก็สำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับกลับมาอีกครั้งของสงคราม Final Boss ไทซูนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ costume สัญญาชั่วนิรันดร์ของราชาภูตคิงและ costume คำสัญญาที่แท้จริงของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ DiAnne นะครับตอนนี้โอกาสก็กลับมาแล้วนะ ก็สำหรับทีมที่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะ สลับไปเลยครับที่เว็บเกมวิดนะ นี่ครับ ก็ทีมที่ทางเว็บเกมวิดแนะนำนะครับ ทีมแรกนะครับจะเป็นทีมที่สำหรับคนที่ต้องการเน้นทำคะแนนนะครับ จะใช้เป็นมาโทน่าฟ้านะครับ น้อง DNA ยักษ์ฟ้า คิงฟ้านะครับ แล้วก็มามัสนะ ต้องบอกว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่หาง่ายมากๆนะ ที่สำคัญถ้าเกิดใครเล่นมาแต่แรกนะครับ ผมบอกเลยมีครบทุกคนแน่นอนนะ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแจกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทีมที่2นะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมที่เขาบอกว่ามันค่อนข้าง safe นะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะ ก็จะใช้เป็นมาโทน่าฟ้านะครับ DNA ยักษ์เขียวลิเลียฟ้า และสุดท้ายใช้เป็นมามัสครับ ส่วนตัวละครอื่นนะครับที่แนะนำสำหรับการสู้กับ Final Boss นี้นะครับก็มีค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆ ก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับสำหรับใครที่มีตัวละครไม่ครบนะครับสำหรับ 2 ตัวแรกนะครับจะเป็นมาโทน่าฟ้ากับเฮนดิกเซน SR สีเขียวนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมี skill ที่สามารถล้าง buff ของศัตรูแบบหมู่ได้นะครับส่วนเกลาดกับน้อง DNA ยักษ์เขียวนะครับ2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถถอนตั้งท่าแบบหมู่ของศัตรูได้นะแล้วก็แถวที่2นะครับจะเป็นตัวละครที่มี skill ถอน buff แล้วก็ถอนตั้งท่าอยู่นะจะมี elizabeth เขียว มาโทน่า Halloween นะครับ derieri ฟ้า แล้วก็โมโนฟ้าครับ ส่วนแถวต่อมานะครับจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถ เพิ่มพลังโจมตีเป็น 2 เท่า ถ้าโจมตีใส่ศัตรูที่มี buff ติดอยู่นะ ก็จะมีเป็นน้อง Diane ยักษ์ฟ้านะครับ แรม ลูเชล แล้วก็ดัตตีนเป็ดครับ ส่วนแถวที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเผ่า Fairy นะครับ จะมีเป็นน้อง Elaine King ฟ้ากล็อกซิเนียแดงนะครับ แล้วก็เฮลบัมฟ้านะสำหรับที่เขาแนะนำเผ่า Fairy นะครับ เพราะว่ามันจะมีโบนัสแต้มอยู่นะ ว่าเราจะต้องใส่เผ่า Fairy ลงไปด้วยนะครับ ถึงจะได้แต้มเพิ่มนะ ต่อมาครับจะเป็นตัวละคร support นะครับที่เหมาะแก่การใช้สู้กับไทซูรอบนี้นะครับ ก็จะมีเป็นลูโดเชลมาร์กาเร็ตนะครับโกเทอร์ Halloween โกเทอร์แดงเพเยอร์ชินสีเขียวนะครับ แล้วก็ลิเลียฟ้าครับ สุดท้ายนะครับจะเป็น support ตำแหน่งที่ 4 นะครับอาริโอนี่เจริโกฟ้าระดับ SR นะครับ Elizabeth สีแดงนะครับ เป็นตัว heal นะอันนี้แล้วก็มามัดฟ้านะครับสำหรับคนที่เล่นทีมสีฟ้านะครับ เอาไปเพิ่มเลือดได้นะ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะใช้เป็นจีเลียนครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการความแรงนะครับ ก็ใส่เดดเพียได้เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับตัวละครที่เหมาะแก่การตี Final Boss รอบนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับสำหรับกิจกรรมต่อสู้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มเพียงแค่อย่างเดียวครับ เรื่องลึกลับของ Elizabeth นะครับ ก็อย่าลืมเคลียร์ให้ครบเหมือนเดิมนะ ถ้าเราทำ achievement ทุกอย่างครบนะครับ จะได้รับเพชรเพิ่มเติม 2 เม็ดด้วยนะ และสัปดาห์หน้านะครับ เปิดสงครามบอสกลุ่มอัศวิน สัตว์อสูรเคลาครับ เมื่อ reset กลุ่มอัศวินครั้งถัดไปนะครับ บอสอาคุมูเนี่ยจะถูกปรับเป็นนอก season นะครับ แล้วก็สัตว์อสูรเคลานะครับ ก็จะกลับมาให้เพื่อนๆได้สู้กันอีกครั้งนะสำหรับการแก้ไขระบบนะครับ รอบนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นครับ อย่างแรกเลย เพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่ 2 อย่างนะครับ รอบนี้ตัวละครที่ได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมีเป็นโกเทอร์นะครับกับชินครับ ซึ่งโกเทอร์ที่ได้นะครับจะเป็นโกเทอร์ธรรมดานะ ยังไม่ใช่โกเทอร์เฟสครับ ส่วนชินเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะ เพราะว่าปัจจุบันนะครับชินมันมีตัวละครเพียงแค่รูปแบบเดียวอยู่นะสำหรับโกเทอร์นะครับ วัตถุศักดิ์สิทธิ์เขาทำอะไรได้บ้างนะ ทุกครั้งที่ตัวเองใช้ skill buff หรือว่า debuff นะครับ จะเป็นการเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 1%ครับสำหรับเอฟเฟกตรงนี้นะครับ แค่ดูตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆ ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ดีมากๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้เพียงแค่โกเทอร์ตัวเดียวนะครับ มันได้ทั้งทีมเลยนะ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือนี่ครับจำกัดทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ PVP ศึกทำลายล้าง และยกเว้น skill โจมตีประเภท debuff ด้วยนะครับสำหรับเอฟเฟกของโกเทอร์นะ ผมบอกเลยเพื่อนมันดีจริงครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะมากๆนะ ที่สำคัญเลยคือ มันไม่สามารถใช้ได้ในระบบ PVP นะครับ พอใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ความน่าทำเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะ แต่ข้อดีของมันก็คือสำหรับคนที่ต้องการเน้นค่าพลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาวุธศักดิ์สิทธิ์มันมี stat พื้นฐานของมันอยู่นะครับ แน่นอนทำให้ค่าพลังทีมของเพื่อนๆที่ใช้โกเทอร์เนี่ยค่าพลังสูงขึ้นแน่นอนนะ ต่อมาตัวที่ 2 ครับ Player Shin ครับสำหรับ Player Shin เนี่ยบอกเลยว่า จริงๆ ผมเล็งว่าจะทำอยู่นะสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ Player Shin นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเลยเพื่อนๆ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff นะครับ จะเพิ่ม damage ที่ตัวเองสร้างได้อีก 50%ครับ แต่สำหรับตรงนี้ผมอาจจะลองคิดดูอีกทีนะ เพราะว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ การที่จะทำแต่ละชิ้นเนี่ยมันยากมากๆนะแล้วก็ผมอยากจะให้ชัวร์นะครับว่าตัวไหนที่ผมอยากเล่นจริงๆผมถึงจะทำนะสุดท้ายครับปิดใช้งานฟังก์ชัน AR นะครับเนื่องจากปัญหาการใช้งานร่วมกันในระบบปฏิบัติการ Android ทำให้ไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน AR ในอุปกรณ์ iOS นับจากการปิดปรับปรุงวันที่ 26 เดือน 10 ได้นะครับก็ตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลังแก้ไขอยู่นะครับส่วนฟังก์ชัน AR ในระบบ iOS เนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น Preview Patch Update ที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งเดือนนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่ <laughs> พวกเราเนี่ยจะได้พักผ่อนนะครับก่อนที่จะรับศึกหนัก collabo ที่จะ Update เข้ามาในอาทิตย์หน้านะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光、ときめきを感じて。